By the Way podcast. Make your journey worthwhile.
วันนี้อยากจะชวนทุกท่านนะคะได้ทำ activity หนึ่งก็คือเรื่องของการ clearing ตัวเองในทุกทุกวันก่อนนอนนะคะเพื่อให้เราเนี่ยได้ได้พบพานกับความสดใสของชีวิตในในตอนเช้านะคะก็สำหรับ Uh, By the Way Podcast วันนี้ก็จะมาคุยกันใน topic นี้นะคะเป็นเป็น topic ที่อาจจะไม่ใช่การ sharing อ่าอาจจะไม่ใช่การ sharing แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อยากให้ทุกท่านร่วมกันร่วมกัน take action ใน อี พี นี้ด้วยนะคะเอ่อซึ่งปกติเราจะเห็นเนาะด้วยความที่เอ่ออาจจะยกคำพูดของหนังสือพี่แท็บมาก็คือโลกใบนี้แบบมันเริ่มเสียงดังเกินไปแหละ เราเริ่มไม่ได้เป็นในแบบที่เราอยากที่จะเป็นเราเริ่มไม่ได้โตในแบบที่เราอยากที่จะเติบโตนะคะอย่างเช่นวันนี้เราอาจจะ spend time หรือว่าใช้ชีวิตในโลกของ TikTok Social แล้วเราก็เห็นว่า โอเคคนอื่นรู้สึกแบบดีอย่างเลยคนนี้สวยอย่างเลยคนนี้น่ารักจังเลย คือหลายคนก็อาจจะจับตัวเองไม่ทันแล้วมันก็เหมือนที่ต้าเคยบอกใน อี พี ก่อนๆนะคะว่าพอเราแบบมีความคาดหวังเกิดขึ้นเนี่ยแล้วเรารับเราไม่ได้มีใจที่เตรียมรับความผิดหวังเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือการที่เราอาจจะเกิดภาวะซึมเศร้าหรือภาวะ เครียดได้ นะคะพอโลกใบนี้มันเริ่มเสียงดังเกินไปอะ แล้วเทคโนโลยีอะไรก็เข้ามามันมีสิ่งที่แบบค้นหาให้เราค้นหาได้ตลอดเวลาจนเราลืมว่า วันนี้เรา เราเป็นใคร วันนี้เรามีจุดประสงค์ในการใช้ชีวิตอย่างไรแล้ววันนี้ความสุขจริงๆของเราคืออะไรคนคนเราปกติในการใช้ชีวิตแล้วอ่ะมันไม่มีใครที่จะมาสนใจเราขนาดนั้นนะคะเหมือนเหมือนวันนี้เรารู้จักเพื่อน หนึ่งหมื่น คนหรือว่ารู้จักเพื่อน หนึ่งพัน คนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะโฟกัส ได้ทั้ง หนึ่งพัน คนเรารู้จักก็จริงแต่เวลาที่คนไหนที่เป็นคนที่เราห่วงใยหรือว่าเป็นคนที่เราต้องโฟกัสเป็นพิเศษมันก็จะมีแค่คนสองคนอย่างเช่น เอ่อต้าก็มีคนที่รู้จักในชีวิตเยอะมากเนาะแต่คนที่ที่ต้ากลับโฟกัสมันก็จะมีเพื่อนร่วมงานที่ใกล้ๆเราที่เห็นในระยะสายตาคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวแค่นั้นเลย นะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ไม่ได้เกินจริงนะคะสำหรับวลีที่ว่าคนเราต้องใช้ชีวิตแล้วก็ไม่มีใครที่เอ่อ สนใจเราขนาดนั้นอะเพราะฉะนั้นเป็นตัวเองแล้วก็มีความสุขให้มากๆนะคะ โอเคค่ะเวิร์กช็อปไม่ไม่ใช่เวิร์กช็อปนะกิจกรรมนี้ที่เชิญชวนที่ให้ทำก็คือในเรื่องของ ก่อนนอนเนี่ยก่อนนอนสิบนาทีก่อนนอนสิบนาทีแต่อยากให้คุณเนี่ยทบทวนตัวเอง ว่า วันนี้คุณทำอะไรบ้าง อะไรบ้างที่คุณได้เรียนรู้ ให้ sharing กับตัวเองอย่างเช่นอาจจะเป็นการพูดหน้ากระจก มันอาจจะดูบ้านะอาจจะดูบ้าแต่แบบวันนี้คุณจะได้เห็นว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่คุณพูดหน้ากระจกเนี่ยมันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับคุณสีหน้าท่าทางของคุณตอนที่เจอประสบการณ์นั้นๆหรือเหตุการณ์นั้นๆอ่ะมันเป็นอย่างไร ตัวต้านะคะสิบนาทีเนี่ยบางวันแทบจะไม่พอบางวันต้องต่อต่ออายุต่อเวลาเป็นสิบห้านาทีเพื่อที่จะ clearing กับตัวเอง ว่าโอเคเออเราจำอะไรได้บ้างจำอะไรได้บ้างสมมุติว่าตื่นเช้ามาพับผ้าห่มโอเคทำงานเราเคลียร์งานนี้ตรงนี้ได้ทำอะไรตรงนี้ได้ทำอะไรและสิ่งที่จะถามตัวเองกลับกลับไปก็คือเออเหตุการณ์ทั้งหมดที่เราเผชิญมาทั้งวันเนี่ย เราได้คุณค่าอะไรกับมันบ้าง บางทีคำว่าคุณค่าเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่มันต้องเป็นสิ่งที่เลิศเลอ perfect หรือไม่ใช่สิ่งที่เราคิดว่า มันต้องเป็นเรื่องที่ดีอะต่อให้มันเป็นเรื่องที่แย่แต่เราได้เรียนรู้ว่าเออถ้าสมมติว่าเราแบบเจอเหตุการณ์หนึ่งว่าแบบเออมัน toxic จังอะแต่เราได้เรียนรู้ว่าในตอนนั้นเออเราผ่านมันไปได้นี่ก็เป็นคุณค่าแล้วนะคะหรือว่าได้เรียนเราได้เรียนรู้ว่าคนที่ toxic คนนั้นอะคือเขาก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วเราอาจจะได้เรียนรู้ว่าเออก็เขาเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเราก็แค่เข้าใจ แบบเนี้ยคุณก็จะได้ตกตะกอนว่า เออสิ่งที่คุณเผชิญคุณคุณได้คุณค่าอะไรบ้างได้เรียนรู้อะไรบ้างมันก็เลยอาจจะเป็นสิบนาทีที่ ที่มันเหมือนตัดสกู๊ปสั้นๆแล้วเป็น main key point หลักทั้งหมดทั้งวันเพื่อที่จะมา flashback ให้กับคุณดูอีกรอบหนึ่งก่อนที่คุณจะนอนนะคะแล้วก็พยายามเคลียร์กับมันต่อให้มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็พยายามแบบคิดแล้วก็แบบไตร่ตรองว่าแบบเออมันคือพลังบวกหาว่ามันมีผลบวกได้ยังไงบ้างมันมีผลลบอะบางทีคุณอาจจะคิดกับผลลบมากเกินไปมันก็เลยทำให้ชีวิตไม่มีความสุขแต่วันนี้จะดีกว่าไหมคะที่ถ้าเรามองอีกมองมองอีกมุมหนึ่ง มองอีกมุมหนึ่งว่าแบบ อันนี้ก็เป็นคุณค่าได้นะ เราเจอคน toxic ก็เป็นคุณค่าได้เหมือนกันเขาก็เป็นของเขาอยู่แล้วเราก็แค่เป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่ทำให้เขาเข้าใจเขาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเราอาจจะได้คุณค่าว่าแบบเออเราเจอคนคน toxic แล้วเราก็เดินออกจากวงนั้นไปอยู่อีกที่หนึ่งเห็นไหมเราก็ได้เรียนรู้แล้วว่าเออก็แค่เจอคนใน toxic เรายอดเยี่ยมจังเลยที่เราเราตัดสินใจออกจากวงกลมนั้นแล้วก็ไปอยู่อีกที่หนึ่งเห็นไหมคะมันก็จะได้ clearing ในวันนั้นอะจบพอคุณจบแล้วอะสิ่งที่ไม่คาดคิดคือคุณตื่นเช้าอะทุกอย่างก็คือ reset ใหม่แหละ แต่ว่าคนที่ work อะไม่ใช่คนที่เครียดแล้วก็ไตร่ตรองว่าแบบ ไม่ไม่ใช่คนที่เครียดแล้วก็พะวงหน้าพะวงหลังทุกวันตื่นเช้ามาก็ยังคิดเรื่องเดิมๆนะคะแต่คนที่ยอดเยี่ยมคือคนที่สามารถวางมันได้ทั้งวันแล้วก็กล้าบอกที่ตัวเองว่ากล้าบอกตัวเองว่าโอเคเรื่องนี้จบแล้วอะแล้ววันใหม่ก็พูดใหม่อีกทีว่าโอเควันนี้ฉันจะสร้างบริบทเป็นคนที่สดใสนะวันนี้ฉันจะสร้างบริบทว่าฉันจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมฉันจะนู่นนี่นั่นโดยที่ เรื่องเดิมก็คือสิ้นสุดหลังจากที่คุณจะพักผ่อนหลังจากที่คุณนอนแล้วนะคะก็อยากให้จบเป็นเรื่องที่บวกก่อนนอนนะคะเพราะว่ามันก็เหมือนเราเราเคลียร์ทุกอย่างจบเรียบร้อยใช้เวลาเคลียร์แค่สิบนาทีนอนพัก หกถึงแปด ชั่วโมงเป็นการชาร์จแบตแล้วก็ให้สมองเนี่ยได้จัดการหนังสือที่ มันสเปะสปะนะคะในในในเวลาที่คุณนอนแล้วตื่นเช้ามาคุณแบบเหมือน boost energy แบบ โหเป็นคนที่ยอดเยี่ยมได้เลยเพราะฉะนั้น แต่ว่า activity นี้ อยากให้ทำกันนะคะ ก็คือ สิบ นาทีของคุณนี่แหละ มีค่าที่สุดมากกว่า แทบจะมากกว่าการใช้ชีวิตทุกวัน ทั้งวันอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าสมมติเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ แต่เราไม่ได้ตกตะกอน เราไม่ได้ถามว่าเราได้คุณค่าอะไร นั่นแหละ เป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะก็ต้องบอกว่ามันมันไม่ได้ถูกเหมือนเหมือนเราเรามีหนังสือเยอะแยะมากแล้วเราไม่ได้จัดเก็บในชั้นให้มันเป็นระเบียบ เราก็เวลาที่เราจะใช้หรือว่าเวลาที่เราจะมีประสบการณ์ใหม่กับมันอะเราจะจำไม่ได้ว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ดียังไง เพราะเราไม่เคยเอามันมาจัดระเบียบเลย เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้ทุกท่านลองดูนะคะ ขอ สิบ นาทีก่อนนอนเพื่อ clearing ทุกอย่างให้จบ เริ่มต้นมันใหม่ที่ดี แล้วก็คิดดีทำดีสังคมดีนะ <laughs> ทำสิ่งดีๆกับชีวิต แล้วก็นั่นแหละค่ะ คุณจะได้คนรอบข้างของคุณก็จะดี แล้วคุณก็จะได้เจอในสิ่งที่ดีๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าคุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่างในทุกๆวันแล้ว โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กีตาร์นาชาแสนคำ แล้วก็ By the Way Podcast ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ
By the Way Podcast. Make your journey worthwhile.